เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางอัจฉรา ชอนบุรี อายุ ห้าสิบห้า ปี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนหนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครสวรรค์ อายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี แปด เดือน ดิฉันจบเอกบรรณารักษ์บรรณารักษศาสตร์ และสารนิเทศศาสตร์ สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการและปฏิบัติหน้าที่งานบรรณารักษ์ห้องสมุด ขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียนหนองบัว โรงเรียนหนองบัวเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน ปัจจุบันดิฉันปฏิบัติหน้าที่สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาที่ขอรับการประเมินเป็นรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยได้ข้อเสนอ ขอมีเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง คือการแก้แก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ จากสภาพปัญหาผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้คือ หนึ่ง นักเรียนขาดแรงจูงใจในการจัดการเรียนรู้ สอง นักเรียนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น สาม นักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดแรงจูงใจในการจัดการเรียนรู้ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ประวัติศาสตร์ไทยในสมัยสุโขทัย นักเรียนไม่เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย อย่างเช่น การนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อมาแก้ไขปัญหาในการเรียน เพื่อต้องการให้ปลูกฝังให้นักเรียน รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเห็นว่าบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อรักษาบ้านเมืองให้ลูกหลานสืบต่อไป ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ ดิฉันจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาค้นคว้าหารูปแบบ วิธีการสอนและสื่อการสอนการเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุงในการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งให้ดีขึ้น โดยการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ที่ใช้ในการลงมือปฏิบัติจริง ใช้รูปแบบวิธีการสอนแบบสื่อสอบหาความรู้ ห้า อี ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ช่องทาง YouTube ที่มาของแรงบันดาลใจในการสอนวิชาประวัติศาสตร์ จากที่ดิฉันได้มีโอกาสติดตามชม YouTube รายการต่างๆของวิชาประวัติศาสตร์ ของ The Diary มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของชาติไทย ทำให้นักเรียนเข้าใจง่าย ทำให้ดิฉันได้เห็นถึงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ และการและทำให้การวัดผลและประมวลผลที่หลากหลายที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนทำให้ผู้เรียนสนุกกับการเรียน การสอน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และเข้าใจในประวัติศาสตร์ของชาติไทยได้ดียิ่งขึ้น ดิฉันขอขอบพระคุณค่ะ